นับสนุนโดยโรงงานปรุงแต่งน้ำปลาเ็กป้าโตปลาเ็กดีปลาเ็กแซ่บปลาเ็กปรุงซุกแซ่บสะอาดถึกลักอนามัยกานัวนัวหงงานกันตองและผูงแต่งน้ำมันเสือไฟหยอดเกลม power จ้าทัานผู้สมมาน,นี้ฮักะมาตอกันเติมสำหรับอีพีนี้กะแมนว่าจะเน้นนะพาถัานผู้สมเขาไปเลาะเบื้องตัวเมืองบอนผักที่อยู่อาศัยห้องแหมคอนโดมิเนียม ของลาของการตึกของลาของการหลายชุดหลายหม่องให้ทานผสมเดียวเบิงร่วมทั้งบอนทีวามีโครงการก่อสร้างทีว่ากําลังก่อสร้างกันโยนในตอนนี้ถือว่าจะเป็นโครงการทีจะก่อสร้าง้คยๆคือแบวว่าเป็นตัวเมืองใหม่อีกทีว่าสลับซับซ้อนกันอยู่ในเขตสามเหลี่ยมค่ำนะจากทาพผชมจะให้ขอใจแบบนี้เนาะสามเหลี่ยมค่ำนี่วงเมีนวามีแต่เจ้าของนักลงทุนคนจีนผู้เดียวทีว่าเข้าเจ้า ก่อสร้างด้อร์แมนด้วยที่ว่าทั้งสามเหลี่ยมค้าเองนี่เขาเจากัแม่นว่าให้นักลงทุนจากต่างชาตินะเขาไปลงทุนสมมติว่าจะเป็นคนไทยนี่จะก็สาม,มารถไปลงทุนได้แต่หากว่าเออเจามีความต้องการจะไปลงทุนว่าสัซภาษณสมมุติว่าเจาเป็นคนอเมริกาอยากเขาไปลงทุนยุ่เขตแน่นั้นเขาเจ้ากับให้เขาไปลงทุนได้เพราะว่าเพื่อนจะจัดสรรดินไห่อยังประมาณนี้นี่นะอ่าคือกันกับเดียวนีเนอกคิงโรมมนถือว่า เจ้าของแมนเป็นคนสิงคโปร์เพราะว่าทั้งบริษัทสามเหลี่ยมค่ำเงื่อนต่างๆเข้าเจ้าให้ทาาั้งนานาประเทศสิงคโปร์เขาไปลงทุนวันสดัตว์ทัศน์ศิวะแ้วก็เป็นไปเป็นเจ้าของไหมเออเอาจัิงสิฉะน,นั้นอยากให้เขาใจซื่อๆออกโดยรวยเมีนว่านีแมทช์โค้งการาด้วยท่านผู้ชมอ่าโดยรวยเมีนว่าเมีนไทยมีเงินอยากไปลงทุนก็บเมีนได้วัสดุสัตว์โบเมีนว่าเออเง่อได้ก,กับว่า กับศรีามีแต่จีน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 ไปเหตุมันบ่แมนแต่ว่าด้วยส่วนใหญ่กันแน่นอนแล้วกับแมนทื่นจีนเพราะว่าเขากระหูนักกันว่าคนจีนนี่เขาเจ้ามีประชากรหลายแน่นอนคนมีเงินเขาเจ้าก็ร้ายเขาเจ้าก็ต้องการอยากไปลงทุนอยู่ต่างประเทศโดยเฉพาะแมนในขอบเขตที่แบบว่าทั้งเงินจีนบริหารนําเจสี่เข้าแห้งมักอะไรเพราะว่าอย่างเพราะว่ามันอนุมันเป็นสิ่งที่แบบว่าอำนวยความสะดวกในการคนส่งสินค้าของเขาเจ้าในการกระจายสินค้าในการ อยู่กันเป็นกลุ่มเป็นก้อนประมาณนี้เข้าจะมากกันแบบนั้นอันนี้เข้ากระตงบอกแบบตรงไปตรงมาได้นี่ปรเมนว่าเขาขางไปที่็นอยู่นี่มันเป็นตัวเมืองใหม่เบดทับผชมตัวดีนี่เป็นแรงที่ก่อสร้างขนาดใหญ่ที่ว่ากําลังก่อสร้างอยู่แต่ว่าอีกขาดว่าหาห้าสิบปีนี่มันสีเออแบบสิวาเจไนาวาดภาพอาวาสันซาในปัจจุบันนี้เขาเห็นว่ามันพัฒนาไปไว้เพียงไหนแต่ว่าอีกสิบปีข้างหนา้ารับพ่องว่านี่เขตจุดนี้นี่จะเป็น เขตทีม euh, um, oh. ีเอ mm ่อโครงการก่อสร้างตึกใหญ่อาคารสูงๆสถานทีบอลเฮดเบียดแน่นอนมากกกระจายเออกระจายเฮงงานนี่นี่ทีเฮาเห็นน้ำกันี่แมนว่าเฮงงานโดยส่วนใหญ่ที่เขาเห็นนี่ว่มมีทั้งคนเล่าคนพม่านี่ยกระไล่ด้วยทับะผสมคนพม่านี่ยกรไล่คนเล่านี่แน่คนเล่านี่โดยส่วนใหญ่ก็แม่นทั้งขตดาักเนื้อละเข้าเจ้ามาเฮดเบียดอ่าคือพี่น้องเล่าสูงเกือสี่นี่กระไล่ข้าเจ้ามาเขียนภาษาจีนข้าเจ้าได้เข้าเจ้าก็เอาและทับทิมส้มแมนวา เขาเเ้าสาวที่นคนจีนจีนแท้ๆนี้เขาก็นาจะเป็นถ่าบริษัทคนจีนเขาเจ้ากัจะเป็นรับแบบว่าท็อปท็อนผเส้นว่าพวกอิสาการเนี่ยต่างๆนี่นี่แม่นเน่อว่านาะบริษัทจงสีเออแมนแท้แต่ว่าแน่นอนเจ้าเจาแต่จีนมาไะไราจะอยู่ต่างประเทศคือจังสีไม่อยู่เล่าจามันโบได้โบหูพื้นที่เนี่ต่างๆจะเฮ็ดยากแต่ย่างๆ,น,น,น,ๆ,างๆนี่คือตัวเมืองไม้ดัตต์พุ่มตัวเมืองโบเป็นต,ตัวเมืองไม่เป็นเขตที่อยู่อาศัยเขาก็จะเห็นว่ามี ไร้ตึกไรๆอาคารมีทั้งห้องแหมแน่แล้วก็บบอนพักเศร้าเฮาเห็นน้ำกันเป็นแบบนี้นี่แมนมดแต่ทผสมนะ้มเดี๋ยวเฮาไปไร้จุดไร้มองนีเคดีก็ถือวา่าข้าเจ้ากับพัฒนามาไรายเติบไปแหละก็สางแล้วม่าไร้เติอไปมีทั้งหารอาหารทั้งห้องแหมเออโดยส่วนใหญ่ก็คือเห็นน้ำกันเดอเบิ่งเอาแบบว่าสิวาจังได๋ทั้งทึงน่ะแมนเป็นภาษาเล่า ทางรุมแน,น่นอนเป็นภาษาจีนต<อ>แต่ก่อนหน้านี้อาจจะเป็นมัยุมัญะนาออาเตยไพส์ีเฮ็ดแต่ว่าเดี๋ยวนี้าทางาาภาครัฐขัจังเพิ่นกะเข้าไปมีส่วนประกอบในเดนบอลนี่เข้าเจ้าก็ให้ความหัวมือโมเมนต์ว่าควบคุมยังกิบ,บ่อใดอันนี้เขาเขากับโมเมนต์ว่าคันลอยังสี่กับแอดมินก็สิไปเข่าขาไปหยอกมันโมเมนต์กัแค่เพียงอยากใ,ให้เห็นน้ากันนี่กับถ่ายคลิปวิดีโอนี่ตอนนี้คือตอนนี้แอดมินถ่ายคลิปอยู่ใครเห็นน้ำกันเบนบอลนี่เดี๋ยวเขากับบ่อ ตัดต่อยังใส่กระเบิงเอาส่วนว่าอยู่จุดมองได้น่ะมันก็มีมันก็มีอ่าจุดมืดแต่ก็จุดขาวจุดดาจุดแดงอย่างต่างๆมันก็บหักมีเราครับผู้ชมอันนี้เขาก็ต้องมีสติระว,วังตัวเอาหันแต่สมมติว่าเออลูกล้านเ้าสิไปเฮ็ดเบียร์ขึ้นยัางเขาก็ตงเตือนสติแน่นอนถ้าอยากสมัครเบียร์สมัครงานนี่ให้พวกสมัครนําทางบริษัทโดยเฉพาะแมนทั้งอ่า บริษัทสามเหลี่ยมข้ามเขาจะประกาศเอาเองนี่ตัวนี้นี่ <ไป S 1> จะบ,บ่<ด>มีการแบ <ไป S 1> บว่า <ไป S 1> ถือตัวถือตุ่ตมกันหรอกแต่ว่าคัดไปเองบูฮูจักกะไพนี่นะสมมติว่าเข้าไปไปสอบวิทยียกรไปปุ๊บปัศน์นี่บูฮูจักกะไพอาจจะเป็นการถือตัวหน่วงได้อันนี้เข้ากับโบเบิบ่งโบเห็นสน,นั่นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือต้องระมัดระวังตัวเองต้องมีสติร์ตีถูกขังนี่คือตัวเมืองใหม่เล้อท่านผู้ชมเออที่ว่า เป็นตัวเมือ,องใหม่กับว่าได้แต่เพราะว่ามันนอนอยู่ในเขตสามเหลี่ยมคัม่เพื่อนก็จะจัดเป็นโซนโซนที่ว่าจะเป็นบอลคาสิโนห้งแฮมตัวน,นั้นก็คือว่าเป็นแลนด์มาร์กแท้แนะของทางสามเหลี่ยมคัม่ก็คือ ham, ino, ห้องแฮมในคาสิโนฮัเอาถ้าผสมมานี่ก็คือเป็นประเภทพวกที่พักที่อยู่อาศัยซึ่งว่ามีการก่อสร้างกันห้ายตึกร้ายอาคารที่สลับซับสอยกันโย่ โดยส่วนใหญ่แท้ๆ,ๆนี่ก็บเมนว่าเต็มเกือบมดทุกตึกอาคารเนาะตามทางอ่าผู้ที่เป็นขับรถจมจัมโบ้ที่แอดปินเหนี่ยเมาไปอาจจรย์สีนะเพิ่นก็บอกว่าโดยส่วนใหญ่ก็บเมนเต็มเฮาเฮ็ดนํากันนี่แหละว่าคนหลายสําหรับตัวเมืองของเขตสามแยกข้ามเหนี่พระโมเพิ่นจะจัดออกเป็นโซนอ่าส่วนตัวเมืองที่อยู่อาศัยก็คือเฮาเห็นนํากันแบบนี้แล้วก็เป็นโซนที่แบบว่า มีการพัฒนาในการก่อสร้างใหม่กัจะเป็นซิตี้หม่อีกก็มีแต่อีกจักนึงกับมีโซนคาสิโนกัต่างหากส่วนนําต่างหากและก็ยังมีบอนสถานทีท่องเที่ยวเพราะว่าจะเป็นทั้งซามเหลย่ยมังกรจะสีคือเ้าพาไปแอดมินพาไปทัพส้มกับแต่เห็นเป็นทีเทียบหอยแล้วเป็นบอกเป็นกัรอนาดีไซเดนรวมกันด้วยแม่น้ำคลองกัดกลางกัมี ทางลาวไทยแลวก็เมียนมาร์นอกจากว่าพม่านั่นแหละแลวก็เขาจะออกจากนี้นเขาก็ออกอาจะพาตะกั่วส้มไปเบิงอีกจุดหนึ่งที่ว่าเป็นบอนทางเขตเศรฐศษฐกิจพิเศษสามเยลี่มคัเข้าเจ้าได้จัดเป็นโซนเขตบอนภาษีเป็นงานจัดกิจกรรมเ่นว่างานดอกอิวบ้านจังสิข้าเจ้าก็ลไปจัดกิจกรรมอยู่นันนี่ที่ว่าเป็นเนื้อที่ที่คนขังว่ากว่วงไงตะกั่วส้มจุดๆุดเขตน,นี้ที่ว่าเป็นกวเจ้าสางเป็นตัวเมืองใหม่ขึ้นมา เราเห็นได้ว่าโครงการก่อสร้างเองเพิ่นตอนนี้ก็ก่อสร้างกันอย่างเรียดติดมาอีกในี่หูแบบหนึ่งเบืองแคมคลองตัวนี้ทัพพระโสมนีที่เขาเห็นน้ำกันตอนนี้ไม้ควบวานี่เมว่วาเขาเจากำลังมีการจะก่อสร้างกันอีกเนาะว่าจะเป็นท้งตึกอาคารอยู่ตอนดินทมแล้วตอนนี้แล้วก็ยังมีบอนคว้วขามอีกด้อเขาจะเช็ดคว้วขามระวังไทยกับทางลาวเฮานี่เนาะทัพพระโิมนีอยู่ในนอนอยู่ในเขตของ สามเหลี่ยมค่ำเช่นเดียวกันอ่านี่ก็คือเส้นทางเขาจะออกไปบอนทองเที่ยวบอนจุดที่เอ็ดบินบอผพานมานี่แหละนั่นก็คือเป็นบนอนขีดบอดภาษีบอนจัดงานกิจกรรมต่างๆแล้วก็จุดขางๆมานี่นี่ก็แมนเป็นเส้นทาง กํกาลังจะก่อสร้างเส้นทางใหม่ให้มันขย้ายให้มันกลวงออกเลยกะ็แล้วขอบทางเบื้องนั้นเนาะเบื้องแคบคลองก็จะถมเพื่อถมออกมาเพื่อให้ในพื้นที่ใส่ซ้อยเติมอีก,กะนะแต่ก่อนนี้มันอยู่ผีได้อ,อยู่บนจุดที่ว่าขาบึงเขาเดียวเห็นเป็น,เป,นเป็นข,า,ข,า,วขาวนะจุดน้ำคลองมันบ่หอดพี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้มีการขย้ายออกแสดงว่าเพิ่อถมแลวกะ็โกพื้นขึ้นมาเพื่อเห้ จะได้เส้นทางตื่นเหมนบอตอนนี้เข้ากับเชนวามีเส้นทางใหม่เพิ่อกำลังปูแต่ยังบอท่านแล้วนี่กำลังเห็ดอยู่กำลังเห็ดอยู่เรื่อยในตอนนี้อ่าเห็ดบอกการทุนเงินมหาศาลในการก่อสร้างแน่นอนแหละทั้งหมดเก่าสิบเก่าปีสิมาเห็ดเป๊ะๆบางๆมันก็บอได้นาะก็ยังให้ท่างเขียนรษฐกิพิเศษอยู่ที่ตัวเมืองเช่นว่าเมืองใหญ่คือนครนุิงจันนี้ถ้าหากว่าเห็ดได่ไหวคือจังสีเนียโอ้ยรับรอกหับห้องแหละแต่ประสบไว้ีโบเบน่า สิบ่มีไฟบ่ลงทุนดอกมันมีแน่นอนอยู่แล้วเขาก็บเบิง่งคือกันนะนักธุรกิจนี่เบิง่งคือกัน,กนว่าอันผู้นี้จะสร้างไว้บ่จุดนี้จะสร้างไว้สร้างสาปานไดเพราะว่าบางโอกาสเคยเจอมาแล้วว่าเออไปเอาเงินในการเฮ็ดออเป็นการตลาด,ลาดก่อนแล้วก็ให้ผู้คนนี่มาเซาพื้นที่มาเซาอาคารเพื่อว่าเออจะเซาได้อนาคตต่างหากสร้างเดีวประมาณนี้เพื่อเอาเงินนเป็นตัวหน่แต่สุดท้ายนะมันก็บ่ได้เป็นแบบนั้นนะเข้าเจ้าก็ เชื่อเงินเชื่อคาบมากกับหลายโครงการแล้วฉะนั้นเพื่อนกามีทบทเรหตุมาสันซากับน,นาจา้าแบบว่าเป็นสิ่งที่เหตให้การตัดสินใจยากถ้าหาว่าสางไว้ไวคือจัะสิคือสามเหลี่ยมคำ่ำหรือว่าบอเตนจัะสิแน่นอนแน่นอนแท้ๆแหละนักธุรกิจเขาเจ้าก็จะตัดสินใจไว้เอาอันนี้ก็เป็นการที่เฮาออกขึ้ิขึ้นเขีนกับเบื้องตามว่าเป็นจริงคือ ยูเคลี่ยมคำเดียวกับบอเต็นนี่คือตัวอย่างทีดีสัมปรานตอนดินไปแล้วบอลแมนว่าสีเอาไปป้าไว้ซื้อให้มันเป็นดินเปล่าวบางอยู่มันก็บริเกิดขึ้นประโยชน์ยังซัมบ้พ่อปัสสุทนก็ออกจากพื้นที่แล้วก็แห้งบ่มีเงินอันนี้ถ้าหากว่าสร้างขึ้นมากขึ้นสีนส่นี่สร้างไหวหนีสิเออปัสสุทนก็ได้มีเหี่ยเครด์นำอ่าแนวโน,น้มเศรษฐกิจบักใหญ่สีบบเอาคนเล่าเหีเยดเป็นไปได้เดียวๆแมนบออาจจะมีคนต่างชาติเน่แต่ว่าคนเล่าก็โดยส่วนใหญ่ก็มีเช่นเดียวกันนี่ก็็ถือว่าเปนจุดดี อ่ทาท่านผู้ชมมันมีหล่มองไลยส่วนเด้อสานันก่นกะสิผ้าขี้เลาะเบิงอ่าให้ท่านผู้ชมด้เบิงโครงการเกิดขึ้นแบบสุดๆเลยส่วนว่าข้อมูลเฮากับหายผ่านมาแล้วนะาาท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ว่าเฮาสิผ้าไปเลาะเบิงตัวจริงให้ท่านผู้ชมได้เห็นตัวจริงนําว่ามียัง่อยูไสแน่เออมันมันมียังเกิดขึ้นแน่ประมาณนั่นแหละแต่ว่ามีหยังเกิดขึ้นแน่แทนนี่ก็คือสีโบหูชัดเจนหอกเขาจะหูเขาจะเห็นเพียงแต่ว่า มันจะยิ่งใหญ่มันจะมีโครงการมันจะมีลึกลาบบันซองเกิดขึ้นประมาณนั้นให้เิ่งการพัฒนาแบบนี้เอาสําหรับเขตเศรษฐกิจพิเศษสามเหลี่ยมคําในทบสบบริไม้คมว่ามีแต่เพิ่นเป่าไม้ดิงใส่คาสิโนมันบ่แมนนะมันมีหลายอย่างเลยกันเนาะทบสแน่นอนมันเป็นตัวเมืองใหม่ในตัวเมืองไม้นะมันก็ประกอบหลายอย่างบ่ว่าจะเป็นทางห้องแหม หาดาวจา 4, 4ังสี่ดาวสามดาวล้วแต่ระดับของมันแล้วแต่นักลงทุนอ่าแล้วก็เป็นที่พักที่อยู่อาศัยตึกคอนโดมิเนียมอาพาร์ตเมนต์ไฮซาวยังต่างๆที่ว่าครบวงจรแต่และก็นอกจากนั้นกน็ยังมีประเภทพวกสวนวัฒนธรรมสวนหน่ำนะหรือดีว่าสถานที่ท่องเที่ยวมีในมาร์เก็ตไชนีสมาร์เก็ตตลาดจีนตลาดกลางคืนนอกหัวผสม แหลก่มีแหลงทองเที่ยวห,หลายอย่างบว่าจะเป็นทั้งบอนทองเที่ยวทั้งสามเหลี่ยมมังกรบอรจุดทีเขตปลอดภาษีบอนจัดกิจกรรมจัดงานต่างๆก็ถือว่าเป็นบอนที่แบบว่าไกลห่างกันเติบไนดะ้บริเวณวาอยูติดกันเบิดเลยแต่ว่ากัาบบอถึงขนาดว่าหลายกิโลเมตรท่าผู้ชมนอกจากนั้นเพื่อนกาสร้าง เพื่อห้องครับในการเติบใหญ่ขยายตัวคองนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางตัวเลขน,นับมือนับซุ้งขืนเดินทางเข้ามาที่เขตนี้เพื่อการเริ่มสร้างบริเวณเริ่มสร้างนะสร้างมาโดนแล้วนั่นก็คือสนามบินสากุบ่บแก้วนั่นเองไก่ว่าจะเปิดในวัยนี้ในสำหรับสนามบินสากุบ่บแก้วถือว่าเป็นสนามบินที่ว่าได้ลงทุนก่อสร้างด้วยมูลค่าหนึ่งหอย ห0าสิบล,ล,สล้านดอลลาร์สหรัฐนี่ถือว่าเป็นมูลค่าที่ค่อนข้างว่าสูงและก็ถือว่า,าสามารถที่จะห้องหับเครื่อบินในล้านลำเลยกันนอราทโพสซมถือว่านี่เป็นจุดที่เพิ่นต้เอาใจใส่ในการครมานาคมเพื่อความสะดวกสบายนอกจากนั้นก็ยังมีห้องแหมดูลาสินว่าห้องแหมดอกหญวค่ำจาจงสิ เถือว่าเป็นองหแหมระดับฮาดาวหรือไม่มูลค่าการโอรสางถึงสองหอยหลานดอลลาร์สหรัฐอืมก็ถือว่าโบเมนธรรมดากาได้ไลยชุดไล่หมองสนันเท่ากะอยากให้เข้าใจเพียงแต่ว่ามันเป็นบอนทีสางให้เป็นตัวเมืองใหม่ครบวงจรที่ทันสมัยด้วยการสัปทานเก่าสิบเก่าปีจ เออคือเราเห็นน้ากันนี่กัเห็นว่ามันกิมีหลายบริษัทมันจะเป็นเขตบริษัทในเขตที่พักอที่อยู่อาศัยในแในกายังมีบอนธนาคารธนาคารนี่กัมีหอทั้งมีธนาคารลาวธนาคารจีนมี่ครบเนื้อทั้งผู้สูงบวเสือกไปซ่าไปเบิ่งได้มันมีครบมาเตยโยจุดเห็นเลยธนาคารลาวเขากับเขาไปที่บทบาทที่ไหนหันให้กันไปเห็นธุรกิจกันเพื่อน เงื่งอเนเ,เงินที่จะไปสื่อเขาละต่แต่ๆก,การสีฝากฝากไปอีกครั้งสำหรับคนล่าวที่บม่เคยไปจักเถื่อเนอหากว่าอยากเขาไปเที่ยวอยู่ในเขตสาม่ยมคำนึงให้มีบัตรประจำตัวติดตัวไว้ตลอดเวลาอล้วนอนกจากนั้นแค่มีพาสปอร์ตกับแฮงนี้แต่ว่าใครระวังใหญ่มันเสียนอกจาก็ะมีเงินอะไรเงินกับแน่นอนเป็นเหรียนเอาเป็นเงิน ยวนเงินบาทไว้กับหากีแต่ที่จริงแล้วนี่ประกาศใส่เงินกีบแล้วจะเป็นยังตอกไปเหลียนอันนี้คือเหตุผลที่อยาบอกเพราะว่าถึงว่าประกาศเอนกระเมนอยู่แต่เวลาเขาไปในหันยังมีหลายห่าหันหมักจะเอือนเป็นเงินเงินย้อนหรือว่าเงินบาทบรวมเถึงแบบว่าอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษในท่างประเทอยู่นอกนาะอยู่เมืองต้นถึง่ดยส่วนใหญ่กระเมนว่ามักบอกเป็นเงินบาทเงินยวอนก่อน หาเขาถามว่าเอาบอเงินกีบเขาจจะคอยว่าเงินกีบก็เอาตางแตียว่าเขาจะจะไลเอาเอาเปียบเทียบใส่สกุลเงินบาทหรือว่าย้อนนะะมาตีเป็นเงินกีบแสดงว่ามันตกมาเนี่ยนาตกใจได้ไลยบนเป็นธรรมดาเด้ออันนี้ถือว่าจะเป็นการปูกแบบเอาเงินเงินลาดเพรว่าเทไรหน้าที่กระเบิดออกมาสรงไปทหารว่าเอาใส่ใจพอละมัดระวั่งเพื่อเดียวหรือละมั่เงิน ราดคีบสมมุติวนะ่าดเสี่นะฉะนั้นไหดีสุดนี่ก็แม่นมีไใยก็หักดีแต่ว่าก็อยากให้ทั้งมืออาชีพสอบเพิ่ปเปน,นเอาจริงเอาจังดีดีนี่แหละเรื่องนี้เพิ่นก็เอาจริงเอาจังที่เห็นว่าห่างติดจูแต่ว่าผู้ที่ประกอบการบางคนก็นยังคือธรรมดาที่บอกว่าเวลาไล่มันใจได้ตรงเขาเจ้ามันกับวัดไหนได้แต่ว่าเขาเข้าใจได้ว่า เข้าเจ้าองนก็ใส่ในการรู้สิชีวิตกระซูเช่นเดียวกันซื้อสิทค้ามาสูาแน่นนอนที่บ้าขายต่ำมันกับวันใฉะนั้นทุกอย่างอยู่ที่ผู้บริหารขอบใจที่ทางเขามาหับสม้มอย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมิโด้วยการกด subscribe